ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru กันแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ Spotlight ของเราในสัปดาห์นี้นะครับจะส่องไปที่ภาพยนตร์เรื่อง F1 นะครับที่กำลังทยอยส่งโปรโมทมาเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับหลายๆคนก็คงจะได้ชมกันไปบ้างนะครับแล้วก็รอติดตามกันอยู่เลยทีเดียว
ใช่ครับ
แต่ว่าถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะวางฉายโปรแกรมการฉายตอนช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายน แต่ว่าการเป็นหนังซัมเมอร์เนี่ยนะครับก็เป็นหนังที่ถูกคาดหวังไว้สูงมากเลยทีเดียวครับ
เขาว่ากันว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สร้างภาพลักษณ์ของหนังแข่งรถที่จริงที่สุดเท่าที่เคยทำมา โดยเฉพาะผู้อำนวยการสร้างหนังเรื่องนี้เขาเป็นนักแข่งรถ F1 ที่ไม่เคยมีใครโค่นเขาได้ แล้วเขาเป็นท่านเซอร์ด้วยเขามีชื่อว่าเซอร์ลูอิสแฮมิลตันนั่นเอง เขาเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการสร้างของภาพยนตร์เรื่องนี้ สัปดาห์นี้เราจะอุ่นเครื่องด้วยเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจ วิธีการทำงานของภาพยนตร์เรื่อง F1 มาฝากกันกับ Movie Guru Spotlight ครับ
Drivers, do you copy me?
Stand by.
You just can't fake the speed and action of Formula One.
And release the cars.
Brad and Damson are driving the cars, traveling at ridiculous speeds around these tracks.
We train consistently.
Yeah, this is so much fun, man. We rock it out of there.
Come past me now, Damson, on my left.
We focused on repetition.
Keep going, boys. Keep pushing faster, faster, faster.
Got faster, more confident.
Hey, can we also do some wheel-to-wheel on the straights?
They go fast. They go fast. And they love it.
That's fun. I just want to keep on going.
That was really good, guys. Yeah, good job. Very fun.
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานะครับ Spotlight ของเราในสัปดาห์นี้จะส่องให้กับภาพยนตร์เรื่อง Sinners กันต่อนะครับที่มีการถ่ายทอดเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวเหนือธรรมชาตินะครับรวมไปถึงความสยองขวัญที่โดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับโดยจะผสมผสานเข้ากับตัวละครเรื่องราวแล้วก็รวมไปถึงเสียงดนตรีด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณผู้ชมครับ Ryan Coogler เป็นผู้กำกับอีกคนที่มีความจริงจังในวิธีการทำงานของเขา โดยเฉพาะหนังเรื่องนี้มันจะพูดถึงเรื่องราวของดนตรีบลูส์ของคนผิวสี เขาถึงขั้นว่ามีการออดิชั่นนักดนตรีจากทั่วโลกเลย ที่มีแวว มีความสามารถส่ง audition tape เข้ามาวิธีเล่นดนตรี เขาจริงจังถึงขั้นว่ามันมีเสียงของนักร้องคนหนึ่งชื่อ Miles Caton ที่เขาสนใจแล้วตรึงตาเขามากว่าต้องเป็นคนนี้
ซึ่งตัว Miles Caton เนี่ยนะครับเป็นเด็กหนุ่มวัย 19 ปีเท่านั้นเองนะครับมาจากทางบรุกลินนั่นเองนะครับแล้วก็โตมากับการร้องเพลงในโบสถ์นะครับและได้รับการเลือกให้มารับบทสำคัญบทนี้นั่นเองกับบทของแซมมี่นะครับซึ่งเป็นนักกีตาร์แนวบลูส์ผู้น่าทึ่งนะครับตอนนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปชมฉากที่เขาแสดงความสามารถในการดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงกันเลยนะครับในภาพยนตร์เรื่อง
โอ้ อืม ใช่ครับ
Sinners กันในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ
Yeah, that's Charlie Patton's guitar.
Me and my brother won it off him in a card game.
Hold on, Stack. You mean to tell me I had Charlie Patton's guitar this whole time?
Sweat old guy in your hands.
Nah.
Now let's see if you can play like it.
Right here?
Yeah, right now. Come on.
All right, come on. Watch this.
<laughs>
Traveling, I don't know why the world I'm here. Traveling, I don't know why the world I'm here. Woo, boy! 'Cause the woman that I'm loving, she sure don't feel my care. We gonna make some money. We gonna make some money.
Ryan is such a unique storyteller. There's a lot of musical beats and musical ideas in his tonal language. And that's why I feel like it's so easy for us to work together and for him to work with musicians. We can really talk and discuss rhythm and music. Ryan told me this movie is kind of a love letter to his uncle. It was his uncle that always played blues music when he was around.
While I was finishing up the script, I was able to take a trip out to Mississippi for the first time and go on a blues trail. And Ludwig was right there with me every step of the way.
Do you know how many blues club was here? I come here 66, 67 years ago this year. They had so many blues clubs, some of them I didn't ever get a chance to make it to.
I wanted to be as authentic as possible. And it was very important that we got to work with the right artists and songwriters and give them the room and give them the space to feel comfortable.
To me, if blues is the backbone for popular music, I think the scary story is the backbone for all storytelling.
You keep dancing with the devil. One day he's gonna follow you home.
กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru แล้วนะครับ และนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight กับเราสองคน ใช่ครับ The Accountant 2 เนี่ยเขาบอกว่าคนเขียนบทที่มีชื่อว่า Bill Dubuque เขาได้โครงเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวของการค้ามนุษย์ เขาไปเจอพวกนักสืบหลายคน เวลาเด็กหายเนี่ยจะมีการเป่าประกาศติดป้ายประกาศว่ามีเด็กหายนะ ตามหาให้เจอ นั่นเป็นโครงเรื่องของ The Accountant 2
และสำหรับผู้กำกับอย่างแกวินโอคอนเนอร์เนี่ยครับเขารู้ว่าการโฟกัสนะครับมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์นั่นเองนะครับมีความท้าทายมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะสร้างหนังที่มันสนุกแล้วก็บันเทิงนะครับแต่ว่าไม่ใช่ความสนุกจากมุมมืดของกระบวนการใต้ดินแบบนั้นนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จะได้เห็นมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง
ถูก ใช่ อืม โอ้ ถูก
คงจะต้องไปชมในโรงภาพยนตร์กันให้ได้เลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เวลาแล้วนะครับกับความน่าสนใจที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมจากภาพยนตร์เรื่อง The Accountant 2 นะครับมาชมกันได้เลยในช่วงนี้กับ Movie Guru Spotlight ของเราครับ
She didn't kill all those people.
How do you know that? No.
You often confess to capital murder?
I actually didn't say anything. This one is so much more down and dirty. Guess I hit him harder than I thought. But the idea that action is just for men is insane.
Hands! I'm very excited for the audience to see this fight.
The fight is so brutal.
That sequence feels more tense when it feels more real, and I think it works really well.
Set, set, action!
This is authentically badass.
It's the kind of action that I love being a part of because there's a ticking clock the entire time.
I work for a government agency. I don't torture people.
You didn't.
This is definitely the kind of movie that would get me to run to the theater.
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
What do you want?
Me. Your brother.
I know.
สองพี่น้องหนึ่งภารกิจ The Accountant อัจฉริยะคนบัญชีเพชฌฆาต2วันนี้ในรูปแบบ 4DX Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์